สวัสดีครับ ตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนะครับ หรือ Non-Farm เมื่อวันศุกร์ประกาศออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดทีเดียวนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับ กับตัวเลขที่ประกาศออกมาและอัตราการว่างงานที่ประกาศออกมาลดลงเหลือ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่สุดครับ ทองคำปรับตัวลดลง แต่ที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดี แต่ดัชนีหุ้นดาวโจนส์ของสหรัฐปรับตัวลงเช่นเดียวกันเรามองว่านะครับตอนนี้ fund flow ไหลจากทองและตลาดหุ้นเข้าสู่พันธบัตรของสหรัฐ ซึ่งจะดูได้จากอัตราดอกเบี้ย สิบ ปี พันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้นมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมองว่านักลงทุนส่วนใหญ่กำลังเก็งกำไรกับเฟดนะครับ ที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่ากำหนดนะครับในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สิบเก้า มีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเฟดยังไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเงินที่ไหลไปสู่พันธบัตรสหรัฐจะไหลกลับมาที่ทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซื้อเล่นได้แค่ สิบถึงสิบห้า เหรียญ ซื้อตรงนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทำกำไรและค่อยสลับกลับมาเป็น short ตามแนวโน้มหลักต่อไป หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า hedging ไว้อีกรอบหรือ cut loss ก่อนนะครับจุดซื้อสำหรับ weekly นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ